โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวี Channel นะครับผมเอ้ยวี Channel ช่องวิชาพล Channel นะครับผมวันนี้เรามาเข้าค่ายลูกเสือนะครับนี่นี่ครับบรรยากาศค่ายลูกเสือเราใช่ไหมพี่วันนี้
ใช่ครับผม
ต้องไปติดตามช่องอะไรนะ
ฝากถึงเอ่ออ่าลูกเพจของเอ่อพัชรพล Channel นะครับผม
ครับผม
ลองมาติดตามเซซิโดดูบ้างนะครับผมอาจจะเป็นช่องที่แบบว่าเราสามารถเชื่อมกันได้นะครับผมเป็นพี่น้องกันครับ
ครับ เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมขึ้นช่องนี้ให้นะครับผม
ใช่ครับผมได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผม
ครับผมติดตามครับ
ฝากติดตามกันนะครับ
อ่ะพี่ใครครับเนี่ยเอาไม่ใช่
อืม ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะเริ่มดีถ่ายวิดีโอ
ทำไมหรอ
อ่ะก็อยากหล่อถ่ายได้หล่อ
ช่องอะไรอ่ะ
ช่องอ๋อพี่จรพล
ฮะ
พี่เป็นอะไร
พัชรพล
จ้า
กดด้วยนะติดตามอ่ะ
นี่ acting มาเต็ม
ช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไร
พัชรพล <laughs> กับกับกับช่องอะไรนะ
เซซิโร่
เฮซิโล
เซซิโร่นะครับผม กดด้วยสัตว์ดูด้วยพวกมึงอ่ะดูกันได้เยอะ
นี่
ดูแล้วกดตามกูด้วยนะ ขอบคุณครับ
ครับผม อ่าแต่เรามามาก่อไฟกันต่อนะพี่เนาะ มือตึ๊บ
มันมีหลายคลิปวิดีโอครับตรงนี้ก่อนเลยวะ
<laughs> เอาพี่ดับเทียน ครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวเรา
นี่เรามาอัปเดตแบบชิวๆกัน
ขยักกันหน่อยขยักขยักเสียง
เราถึงใครแล้วเราถึง
กำลังจะก่อไฟนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณตอนนี้กี่ทุ่มแล้วพี่
ตอนนี้ห้าทุ่มยี่สิบ
ห้าทุ่มยี่สิบนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะนอนที่นี่นะครับผมพูดเล่นครับผมไม่นอน
เอา ซะงั้น
นะครับจากนั้นครับผมพูดเล่นครับ
ดึงดราม่าซะงั้น
เน้นคือเราจะพากันมาดึงดาวนะฮะอาจจะมืดนิดนึงครับมองมันมองไม่เห็นดาว
ครับผมใช่ไหม
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นน้ำเลยฮะเนี่ย
น้ำเปล่าครับ
เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าทำหน้าทำตาดูน้ำเปล่า
ลำบากด้วยนะน้ำเปล่าเนี่ย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับที่ช่องอะไรนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้เราจะทำอะไรกันครับ
อ่าทำอะไรกันนะครับผม
เนาะ
ผม
มาดูกันหน่อยดีว่าเราจะทำอะไรกันคืนนี้
ครับผมผมได้มาแค่อัปเดตนะครับมา
อ่า พัชรพล Channel ใช่ไหม
อ่าครับผม
เดี๋ยวเจอกูจัดเต็ม
<laughs> อ่ะพี่ฝากฝากฝากจังหวัดช่องฝากอะไรกันบ้างไหม
ก็ไม่มีอะไรมากมายลองลองไปดูนะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับเพราะเป็นช่องพี่น้อง
ครับผม อ่าไฟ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 ตรงไหนมืดเลยฮะ
เป็นเป็นช่องพี่น้องกันนะครับก็พัชรพลกับช่องโคม่าเอ้ยไม่ใช่โคม่าเป็นซีโร่เซซิโร่
ครับผม
Channel
ลำบากผมไปตัดต่อย <laughs> โคมาเมื่อกี้
เซซิโร่
โอเคครับ
Channel
ครับผมฝากไปกดติดตามเยอะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลาไปด้วยกองไฟสวยๆ